คลิปนี้หม่องพามาลองเซรั่มลดริ้วรอยตัวใหม่ของ Clinique นะคะคุณที่เขาเลื่องลือว่าเป็น next generation retinoid นะก็คืออนุพันธ์วิตามิน เอ ตัวใหม่ที่มีความอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นที่สำคัญออกฤทธิ์ได้ดีด้วยนะคะต่างจากเซรั่มวิตามิน เอ สูตรอื่นยังไงหลังใช้สิบวันผิวหม่องจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนเดี๋ยวหม่องพาดูในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาอีกแล้วค่ะคุณกับเซรั่มลดริ้วรอยตัวใหม่ของแบรนด์ในตำนานอย่าง Clinique นะคะเขาออก product ใหม่ใน line anti aging นะคะ เป็นตัวที่มาช่วยลดริ้วรอย
ด้วยอนุพันธ์วิตามินเอ ซี แอล หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เปปไทด์คอมเพล็กซ์
ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Clinique นะคะ แล้วก็สูตรนี้มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตด้วย คนส่วนใหญ่จะกังวลเรื่องการใช้เซรั่มวิตามิน เอ นะ เนื่องจากว่ามีโอกาสที่จะระคายเคืองได้สูง แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้ตอนเช้าได้ เนื่องจากว่าเราต้องไปเจอแสงใช่ไหมคะ แต่ว่า Clinique เนี่ยเขาพัฒนาอนุพันธ์วิตามินเอรูปแบบใหม่นะคุณ ที่อ่อนโยนแล้วก็ทรงประสิทธิภาพจนสามารถที่จะใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ก็คือสูตรนี้เลยค่ะ Clinique Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Serum นะ จุดที่น่าสนใจก็อย่างที่บอกว่าเป็นเซรั่มวิตามินเอสูตรที่อ่อนโยนนะคะ สามารถลดเลือนริ้วรอยโดยที่ไม่ระคายเคืองผิว เขาสามารถที่จะรับมือกับริ้วรอยบนใบหน้าเราได้ครบทั้งสามมิตินะคะคุณ คือสามารถทำให้ผิวดูสวย smart แล้วก็อ่อนเยาว์ด้วยสามกลไกด้วยกัน กลไกแรกเป็นเรื่องของการ repair ซ่อมแซมผิวนะคะ ด้วย ซี แอล หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ Peptide Complex เนี่ยค่ะเขาเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Clinique นะคะ เป็นการรวมเปปไทด์ไว้ถึงหกชนิดนะคุณคุณ นอกจากจะมาช่วยลดริ้วรอยได้ดีแล้วค่ะ เขายังสามารถที่จะเสริมปราการปกป้องผิวตามธรรมชาติได้ด้วย ก็คือสามารถที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับ skin barrier ได้เนาะเขามีการทดลองให้อาสาสมัครหญิงเนี่ยค่ะที่มีอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี ก็จะเป็นช่วงวัยที่มีริ้วรอยพอดีเนาะจำนวน ยี่สิบสอง คนค่ะ ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ peptide complex เนี่ยค่ะขนาด สองร้อย พี พี เอ็ม นะวันละสองครั้งทาเช้าเย็นค่ะนานสองสัปดาห์ การทดลองเนี้ยค่ะเป็นการทดสอบการลดริ้วรอย ห้า จุดบนใบหน้า ก็คือรอยตีนการ่องแก้ม หน้าผาก รอยขมวดคิ้ว แล้วก็ริ้วรอยที่คอนะคะ ในการทดลองเนี้ยค่ะไม่อนุญาตให้อาสาสมัครเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่มาช่วยลดเลือนริ้วรอย เพื่อเป็นการลดการ bias เนาะเพราะว่าหลังใช้สองสัปดาห์เนี่ยค่ะริ้วรอยลดลงได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คือทั้งรอยตีนการ่องแก้มหน้าผากรอยขมวดคิ้วรวมถึงริ้วรอยที่คอเนี่ยค่ะโดยสามารถที่จะสังเกตได้จากภาพ ทรี ดี แล้วก็ผลจากการวัดค่าริ้วรอยนะคะพบว่าบริเวณที่เป็นรอยขมวดคิ้วเนี่ยค่ะมีค่าลดลงมากที่สุดเลย คือมีค่าบวก สิบสองจุดห้าหนึ่ง แล้วก็ค่าลด เจ็ดจุดแปดหก นะคุณคุณ กลไกที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการ resurface นะคะก็คือปรับผิวให้เรียบเนียนด้วย next generation retinol หรืออนุพันธ์วิตามิน A ที่ชื่อว่า hydroxypinacolone retinoate นะคะอนุพันธ์วิตามิน A ชนิดนี้ค่ะคุณเกิดจาก retinoic ester จับกับ retinoic acid นะซึ่งความพิเศษก็คือเขาสามารถที่จะออกฤทธิ์ที่ผิวได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลายร่าง คือไม่ต้องเปลี่ยนฟอร์มอะค่ะคือจะสามารถช่วยลดการระคายเคืองได้เพราะปกติอนุพันธ์วิตามิน A ทุกตัวเนี่ยค่ะ จะต้องมีการเปลี่ยนฟอร์มก่อนที่จะออกฤทธิ์ได้นะคะทำให้สูตรนี้ค่ะสามารถที่จะใช้ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะโดยที่ไม่ระคายเคืองนะคะแล้วเขาก็ยังคงคุณสมบัติในการที่จะสามารถปรับผิวให้เรียบเนียนแล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วยแต่ยังไงมันก็แนะนำว่าตอนเช้าเนี่ยค่ะต้องมีการทาครีมกันแดดร่วมด้วยทุกครั้งนะหมองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะก็เลยลองหาข้อมูลเพิ่มค่ะเพราะว่า Granactive Retinoid หรือว่า Hydroxypinacolone Retinoate เนี่ยสามารถช่วยฟื้นฟูความยืดหยุ่นแล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวทำให้ผิวดู bright ดูสดใสแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยร่องลึกได้ด้วยนะเขามีงานวิจัยให้นำตัว Granactive Retinoid เนี่ยค่ะไปทดสอบกับ Patch Test เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะการทดสอบนี้เป็นการทดสอบความระคายเคืองกับผิวนะคะพบว่ามีการระคายเคืองต่ำเมื่อเทียบกับเรตินอลทั่วไปนะคะถือว่าเป็นสารต้านริ้วรอยที่เป็น next generation นะก็คืออ่อนโยนปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงด้วยกลไกที่สามก็คือการ repump ค่ะคุณเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวสูตรนี้เขามีโซเดียมไฮยาลูโรเนตเนาะซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของ extracellular matrix เนี่ยค่ะที่นอกจากจะมาช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นแล้วนะคะยังสามารถลดริ้วรอยได้ด้วยนะนอกจากทั้งสามกลไกเด่นนะคะที่มาช่วยลดริ้วรอยได้ครบทั้งสามมิติแล้วเนี่ยค่ะเขายังมี tocopheryl acetate เนาะที่เป็นวิตามิน อี อะค่ะมาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมาช่วยต้านอนุมูลอิสระมี ascorbyl glucoside นะคะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีเนาะมาช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้เช่นกัน
เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เขานะคะ อ๋อ เนื้อเป็นอย่างนี้นี่เอง เซรั่มสีขาวขุ่นนะคะ
อืม เกลี่ยง่ายเลยอะ
สบายผิวนะคุณคุณไม่แสบไม่แบบรู้สึกอะไรใดๆ ไม่เหนอะหนะเนื้อหลังทาแบบก็ชุ่มชื้นดีเนี่ย ไม่เหนอะหนะเลย packaging ก็คือดีงามนะ สมแล้วที่เป็น Clinique เนาะก็เป็นแบบหัวปั๊มนะคะ ลดการปนเปื้อนเนอะเรียบหรูดูแพงตามสไตล์เขาแหละหมองอาจจะลองใช้ สิบ วันดูแล้วเดี๋ยวอยากจะดูการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ ว่าหลังจาก สิบ วันแล้วอะผิวเป็นยังไงบ้าง อันนี้หมองลองก็จะครบ สิบ วันนะวันที่ สิบ วันนี้นะคะ เนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ปกติเวลาใช้หมองจะใช้คู่กับตัว roller ซึ่งแบบเขาให้มาด้วยนะ เดี๋ยวแกะให้ดู หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ เขาจะแถมมาให้ด้วยตอนที่เราซื้อขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคุณคุณ เขาก็เหมือนแบบใช้นวดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการแบบกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตสบายผิวมากคุณคุณแบบเย็นๆ ก็ให้ตัวเซรั่มอะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีเนาะเขาก็จะมีแบบหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ ก็จะให้แบบกล้ามเนื้อกระชับขึ้นด้วยนะ
คือหน้าหมองปกติริ้วรอยไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่า สามสิบห้า แล้วเนาะก็จะเริ่มเห็นริ้วรอยตรงหางตาแล้วก็ใต้ตาอยู่เหมือนกันเวลาที่เราแบบยิ้มแสดงสีหน้าอะไรเงี้ยค่ะรวมถึงมีริ้วรอยเล็กๆที่หน้าผากด้วยเนาะหลังจากที่ใช้หมองว่าริ้วรอยหมองดูจางลงนะหมองใช้ทาทั้งเช้าเย็นเลยตั้งแต่วันแรกที่ทาเลยนะก็ไม่ได้รู้สึกว่าระคายเคืองหรือว่าแสบคันเพราะปกติเราก็ใช้อนุพันธ์วิตามินเอมาหลายตัวเหมือนกันเนาะบางตัวมันก็จะมีระคายเคืองบ้างเงี้ยค่ะซึ่งด้วยความที่หมองอยากรู้แหละถึงแม้ช่วงนี้จะ work from home นะหมองก็ลองทาแล้วก็ออกไปข้างนอกดู เพื่อที่จะแบบได้โดนแดดบ้างอะไรบ้างเป็นการทดสอบนะคะ ก็ปรากฏว่าหน้าก็ไม่ได้แดงแล้วก็ไม่ได้มีแบบการระคายเคืองใดๆเกิดขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าแนะนำให้ใช้คู่กับครีมกันแดดนะ เพราะหมองเองก็ใช้ครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งอยู่แล้วหมองว่าอนุพันธ์วิตามินเอที่ใช้ลดเลือนริ้วรอยเนี่ยเขาพัฒนามาไกลมากเลยเนาะ สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลย สูตรนี้มีอยู่ด้วยกันหลายขนาดนะคะ ขวดที่หมองใช้อยู่เนี่ยค่ะ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ แล้วก็จะมีขนาด สามสิบมิลลิลิตรค่ะ อันนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ หรือว่าใครที่อยากลองสตาร์ทจากไซส์เล็กเลย ก็จะเป็นไซส์ สิบมิลลิลิตรนะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทเอง คุณที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้หลายช่องทางนะคะ จะเป็นที่เคาน์เตอร์ของ Clinique เอง ซึ่งตอนนี้ห้างเปิดแล้วเนาะ ก็สามารถตรงไปที่เคาน์เตอร์ได้เลย หรือจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะ ที่เว็บไซต์นะคะ clinique dot co dot th ที่ ไลน์ ก็มีนะคะ มี Lazada มี Facebook Metro ออนไลน์ Robinson ออนไลน์ The Mall ออนไลน์ ที่ EVEANDBOY ออนไลน์ก็มี Sephora ออนไลน์ก็มีนะคะ อย่างที่บอกว่าหลายคนไม่ค่อยกล้าใช้อนุพันธ์วิตามินเอรู้ว่าดีแต่กลัวเรื่องของการระคายเคือง จุดเด่นเลยนะของสูตรนี้ก็คือว่าเขาพัฒนาเป็นอนุพันธ์วิตามินเอสูตรที่ลดการระคายเคืองแล้วนะคะ แต่ยังสามารถออกฤทธิ์ลดเลือนริ้วรอยได้ดีอยู่ ในแง่ขององค์ประกอบในสูตรมันก็ถือว่าโอเคนะคะ ใส่สารที่มาเสริมฤทธิ์ลดเลือนริ้วรอยนะให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย รวมถึงสารเสริมฤทธิ์ที่ใส่มาเนี่ยค่ะเขาก็ดูแล้วแหละนะว่าเป็นตัวที่ช่วยลดการระคายเคืองจากวิตามินเออีกทีนึงคุณคุณที่กังวลนะคะ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะทาเป็นวันเว้นวันก่อน หรือว่าทาทุกวันก็ได้แต่วันละครั้งนะคะ อย่างแบบตอนเย็นก่อนนอนเงี้ยค่ะ พอผิวเริ่มปรับสภาพได้เนี่ยค่อยปรับมาเป็นทาเช้าเย็นนะทุกวันแล้วที่สำคัญอย่าลืมทุกครั้งนะคะ
Okay.
เวลาตอนเช้าเนี่ยต้องทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเลย แนะนำว่าควรจะเป็นครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า ขึ้นไปนะ แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์ช่วยบำรุงผิวให้ผิวแข็งแรงอยู่เสมอ ก็จะเป็นวิธีการที่ช่วยได้อีกแรงหนึ่ง ใครที่มองหาเซรั่มอนุพันธ์วิตามินเอที่แบบอ่อนโยนกับผิวช่วยลดริ้วรอย หรือว่าเคยใช้เซรั่มอนุพันธ์วิตามินเอตัวอื่นอาจจะแบบมีการระคายเคืองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองมาใช้สูตรนี้ดูนะ หรือว่าใครเคยลองใช้แล้ว หรือว่าอยากใช้ยังไง อย่าลืมมาเมาท์มอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหมองไปแล้วนะคะ